ย้ำๆให้หน่อยนะครับย้ำๆให้หน่อย ออมสินธกสนะครับนะจะให้จากธกสนะ จากตาม เห็นไหมนะ เครื่องนั้นก็คุณรู้ ทุกคน หรือไปอัดเรากันอยู่ เอาให้แล้วให้เลยนะครับเดี๋ยวให้ตามดูย้อนหลังนะธกสนะครับวิ่งรูด1เน้น1216นะ ไปเร็วๆนะครับมาไม่ทันก็ แล้วแต่โชคและของแต่ละบุคคล ไม่รีรอนะครับเอาธกส ต่อไปออมสินเลยนะครับ วิ่งรูด4นะครับ เน้น45 46ไปเร็วมาเร็วนะครับ ต่อไปรัฐบาลนะครับ รัฐบาลชุดรวมจะไม่กล่าวถึงนะครับอาจารย์ลงในหน้าเพจ ปักโพสต์ไว้ทุกๆเพจนะ ใครชอบตัวไหนก็ ส่วนตัวก็ไปเรียงแต่ส่วนที่อาจารย์เน้น ก็คือ ชุดรวยนะครับแต่จะไม่เน้นใบฟ้านะครับไปเทียบเคียงเอา ในชุดรวยตามด้วย เลขธูปนะครับทุกคน พิมพ์รัฐบาลนะครับรัฐบาลนะรัฐบาลไทยนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับประจำงวดวันที่16พฤษภาคม65นะครับ พิมพ์นิดหนึ่งขอให้เขียนเม้นแค่คนเดียวให้ไปเลยนะครับ <laughs> ก็จะได้รีบออกรีบจบนะครับรีบออกรีบจบนะอาจารย์ไม่ได้เน้นปริมาณคนดูนะครับเอาน้อยๆแฉนๆนะครับไม่กลัวมันดังนะ ทำไมเลือกเอาเพจที่คนน้อยนะทำไมไม่เอาเพจออกก่อนเลขเด็ดซึ่งสมาชิกและการเข้าถึงเยอะๆเป็นแสนสองแสนนั่นก็เอาส่วนที่คนไม่เห็นนี่ครับไม่ต้องการมันดัง นะครับไม่ต้องการมันดังแต่สมาชิกที่ห้องไลน์เนี่ยก็น่าจะเอาไปจัดไปเล่นกันแล้วล่ะเพราะว่าให้มานาน นะครับไม่ออกเป็น ที่2ให้วันที่3ที่4อย่างเงี้ย นะชุดรวมนะส่วนใบฟ้าส่วนชุดรวย ก็ให้วันที่เขาเปิดแทงนะระบบออนไลน์ ทุกคนนะ ใครจะตัดเล่นหรืออะไรก็ว่าอยู่ในสามหางนี่เนาะนะคืออาจารย์ชอบนะครับแล้วก็เลขมันชน ชุดรวยนะครับ โฟกัส ตามนี้ หลักหน่วยนะ หลักหน่วยเน้นเนี่ยมันจริงๆมันชนที่6นะครับ แต่ก็สามารถหลักร้อยเนี่ยมันก็ชนเหมือนกันหลักร้อยเนี่ยมันเป็นชน5นะครับเพราะนั้นหลักร้อยกับหลักหน่วยมันได้ตัวเดียวกันด้วย ทำไมมันเบลอเห็นไหมเอ่ย แล้วจะให้ดูตัวนี้นะครับเลขธูปมันจะได้ กระชับขึ้นมานิดหนึ่งเห็นแล้วเนาะ ทุกคนพิมพ์เลขธูป เห็น3หางแล้วนะครับทุกคนจะ พิมพ์เลขธูปนะครับ เลขธูป มาเล่นในเลขธูปหางเดียว นะครับ เน้นๆหนักๆนะครับ เน้นๆหนักๆ5เนี่ย มันมาได้ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับหลักน้อยและหลักหน่วย สูตรชนแต่อาจารย์ก็ตัด ในชุดสังเกตเลขท้ายเลข3ตัวของใบฟ้านะครับ เล่นไปตามนั้น3หางก็ได้ แต่ชุดรวยนะครับที่เกิดความมั่นใจนะครับมันมาประจบพบเจอกับเลขธูปนี้นะครับ นะครับงบน้อยเอาตามนี้ ชนกับชุดรวยไหมครับโอ้โห ชุดรวยให้ไปก่อนนะครับ ตามนี้ครับเลขสวยงามที่สำคัญแตกแล้วนะครับเนี่ย เกือบถ่ายไม่ทันเดี๋ยวกลัวละลายแต่ไม่ละลายนะครับอยู่อย่างนี้เลย จะมาแตกนะ เห็นแล้วเนาะ งบน้อยก็จับตรงนี้แหละครับสลับเอา มันเป็นตัวเด่นของอาจารย์นะครับระหว่างเด่น0กับเด่น1เข้าตามสูตรเลย เด่น0เด่น1นะครับ มีฟ้าก็เด่น0เด่น1เห็นแล้วเนาะ ยังไม่ได้จุดธูปแต่อาจารย์จับ lottery น่าจะลงในเพจนี้นะครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะออกก่อนเมืองดำๆ สำหรับ lottery มันจะโชว์ให้ดูมันอยู่ในเครื่องนะ ในเครื่องนี้นะครับว่า อาจารย์จัดคุมไว้หมดแล้วนะ สามารถเลื่อนดูในเพจออกก่อนเมืองน้ำดำได้อาจารย์เล่นไป4หางเท่านั้นแหละนะครับ สำหรับ lottery กลับมาย้ำเลขธูปนะซึ่งมันชนกับ ชุดรวย งวดที่แล้วนะเด่น0เด่น1มันวิ่งมาชนกันนะ0กับ9เลยเป็น09งวดที่แล้วเด่น0เด่น9วิ่งมาชนกัน <laughs> งวดนี้นะครับแก้ นะ เป็น5เป็น10นะก็จะมาใส่ชุดรวยเพราะหลักมันชนแถมมาชนธูปนะครับประมาณนั้น ครับนะประมาณนั้นงวดที่แล้วนะเลขธูปมันได้41เกือบ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ แชร์ไว้ดูนะ แชร์ไว้ดูเดี๋ยวใครมาไม่ทันก็ ดูย้อนหลังเนาะคงจะพอเท่านี้นะครับขอทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวย นะวันจันทร์มาถามไถ่กันนะครับ คงจะไม่มี อีกแล้วนะครับประมาณนี้แหละ ในชุดรวยและเลขธูปนะครับนะโชคดีครับสวัสดีครับ